ล่าสุด สุนารี ราชสีมา เปลี่ยนไปได้มากหลังหน้าเข้าที่ เรียกได้ว่าผู้หญิงกับเรื่องความสวยความงามเป็นของคู่กัน และแน่นอนว่ายิ่งอายุเริ่มเยอะขึ้น ริ้วรอยต่างๆก็เริ่มเด่นชัดเช่นเดียวกัน กับนักร้องรุ่นใหญ่อย่าง สุนารี ราชสีมา ที่อยากจะสวยดูดีขึ้นเขียงทำหน้าใบใหม่ครั้งใหญ่ในรอบ
ได้
สี่สิบ ปี ซึ่งมีการดึงหน้าที่หย่อนคล้อยตามวัย ทำให้หนังตาไขมันตาล่าง ก้อนไขมันที่คาง ตอนนี้ผลลัพธ์ออกมาสวยมากๆ ดีขึ้นเรื่อยๆ การันตีโดยภาพล่าสุดในอินสตาแกรมที่ดูสวยจึ้ง แถมหน้าดูอ่อนเยาว์เวอร์ ท่ามกลางแฟนๆ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยมากนับว่าคุ้มสุด โดยสุนารีก็เผยโฉมหน้าที่ผ่านการทำสวยนานกว่า สิบ ชั่วโมง พร้อมระบุว่าอย่าเพิ่งตกใจนะ หลายๆคนคิดว่าพี่สุจะโหนกไม่ใช่นะ เป็นเอกลักษณ์มาก ยังไงก็ไม่เอาออก ที่ต้องทำก็อย่างที่บอก จะเห็นว่าระยะหลังพี่สุเป็นคนตัดสินให้คำปรึกษา หรือเป็นกรรมการไปออกรายการจะรวบผมตลอด เพราะว่าหนังตามันตก การดึงผมมันค่อนข้างช่วยได้เยอะ จึงต้องสวยไว้ก่อน